สุ่มโรคประจำตัว
เค
ยินดีด้วยคุณได้โรคซึมเศร้าขั้นร้ายแรงขอให้ปลอดภัยและโชคดี
หาอะไรกันฉันได้โรคซึมเศร้า งั้นกลับเข้ากลุ่มดีกว่าแล้วจะได้ไปบอกเพื่อนๆ
ฮือฮือเราได้โรคมะเร็งระยะสุดท้ายฮือฮือ
ไม่ต้องร้องให้นะมิลินเพราะว่าโรคประจำตัวสามารถฝากรถประจำตัวของตัวเองไปให้คนอื่นได้
แต่มันตั้งยี่สิบสี่ชั่วโมงกว่าจะเปลี่ยนได้นะเราไม่อยากแต่งให้เธอกลัวเธอจะต่อ
อย่ามาเรียกร้องความสนใจมิลินฉันรู้ว่าเธอไม่ได้โรคอะไร
ทุกคนอย่าไปเชื่อมันมันตอแหล
แต่เราได้โรคซึมเศร้าขั้นร้ายแรงนะ
อย่าเสือกมึงไม่ได้โรคอะไรกูรู้
อีตอแหลมึงก็ไปตายให้มันจบๆมึงเข้ามามึงก็เริ่มแล้ว มึงจะพูดอะไรเกรงใจปากมึงนะนี่เพื่อนใหม่เพิ่งรู้จักได้แค่วันเดียวเอง
คือใช่เมื่อวานเขาก็ด่าเราทำไม
ทำไมมึงไม่
ทำไมมึงไม่ไป
มึงไม่ไปตาย
ไปตายให้มัน
ตายให้มัน
ให้มันจบ
จบจบ
จบ
ต่อ สมน้ำหน้าโดนด่าซะขนาดนั้นเรื่องจริงไม่ได้โมมึงไปตายได้แล้ว
แล้วมึงจะแช่งทำเพื่อ
เล่นเกมให้มันจบๆ
โอ้โหอีเหี้ยถ้าจะบอกให้กูไปตายขนาดนั้นกูก็ทำเลยละกัน แล้วพวกมึงก็จะไม่มีกูให้ด่าอีกแล้ว
เมลูกแม่ไม่นะ งั้นรีบไปแจ้งตำรวจก่อนดีกว่า วันต่อมา
ทำไมอีไมล์ไม่มาสักที หรือว่ามันจะทำจริงๆเป็นไปไม่ได้
ก็ดีแล้วนี่ที่มันไม่มา มันไม่ได้ฆ่าตัวตายหรอก มั้งมันน่าจะนอนอยู่บ้านคนเดียว พ่อแม่มันก็ไปต่างประเทศ แต่กลับมาหรือยัง
นี่คือห้องส่วนตัว
แม่อีเมลโทรมานี่หว่าในรับหน่อยสิ
สวัสดีจ้าใช่มีนาหรือเปล่าจ๊ะ
ใช่ค่ะแต่คุณแม่มีอะไรหรอคะ
พอดีว่าแม่กลับมาจากต่างประเทศแล้ว แล้วเจอเพื่อนของหนูผูกตัวเองตาย
คอตอตอหรอ
ใช่จะเพื่อนของหนูผูกคอแล้วนะจ๊ะ
ไม่จริงเพื่อนสมัยอนุบาลของฉันเสียแล้ว เราทั้งกินข้าวด้วยกันเล่นด้วยกันช่วยเหลือกัน แต่ว่าตั้งแต่วันนี้จะไม่มีอีกแล้ว ฉันไม่น่าบอกเลยแล้วทุกคนยิงนั่นด้วยแกมาตัวร้ายทำให้เพื่อนสนิทฉันตาย เพื่อนสนิทของฉันวันนี้จะไม่มีอีกแล้ว
ว่าไงหรอมีนาก็รับมามีอะไรหรอไหนบอกว่าจะไปห้องส่วนตัวสักสองชั่วโมงแล้วกลับมามีอะไรหรอ
หุบปาก
มีนาบ้าหรือเปล่านี่เพื่อนใหม่นะเมื่อวานยังดีๆอยู่เลย
จะเสือกทำเพื่อมึงรู้ไหมเพื่อนสนิทตอนอยู่อนุบาลของพวกมึงเนี่ยตายแล้ว
มึงมาเรียกร้องความสนใจให้มันหรือเปล่า
ใบหน้างุนงง
ไม่เชื่อมึงก็นั่งรถเปิดประทุนที่กูซื้อใหม่มาเลยกูจะพาไปงานศพมันให้เสียงดังใบหน้าที่ร้อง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 ให้